พวกเราชาวโพนพิทยา สถาบันการศึกษาวิชายิ่งใหญ่
งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนโพนพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ เจ็ด บ้านอมแก้ว ตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสาม จังหวัดสกลนคร ประกาศตั้งเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เปิดทำการสอนครั้งแรกวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปรัชญาของโรงเรียน สุจิปุลิ วินิมุตโต กถังโส ปันทิโตภเว ผู้ที่เว้นจากการฟัง การคิด การถาม และการเขียนแล้ว จะเป็นนักปราชญ์ได้อย่างไร คติพจน์ของโรงเรียน มีวินัย ใจกตัญญู รู้ประหยัด เจนจัดวิชาการ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน หลวงพ่อองค์แสน สีประจำโรงเรียน แสด ขาว สีแสด หมายถึง ความอดทน ความสามัคคี สีขาว หมายถึง ความใสบริสุทธิ์ จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นายสิทธิพงษ์ จันทร์สว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัชระบุรีมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายยุทธนาอาจหาร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางบุษดีขันมจันทร์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางลำไพโชคศรี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายสุรศักดิ์จันทธรรม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นายบุญทอมงิ้วก่าน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ข้าราชการครูทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ชาย สิบสอง คน หญิง สิบห้า คน ช่างปูนสี่ หนึ่งคน และลูกจ้างชั่วคราว หนึ่งคน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง คน ชาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน มีจำนวนห้องเรียนที่เปิดการเรียนการสอน สิบสอง ห้องเรียน โรงเรียนโพนพิทยาคมผ่านการประเมินรับรองคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ภายนอกรอบที่ สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนของเราผ่านการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนโพนพิทยาคม มุ่งส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนโพนพิทยาคมได้จัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล โดยจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะ สี่ เอช
กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาลในการสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายภากรศรีบุญนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่ง เรียนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชื่อกิจกรรมว่าเสภากรอนสุนทรวจี ผมจะมาอัดการขับเสภาครับ เออเออเออ เออเอย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนันทิชาแก้วตาเสน วันนี้มาเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ได้เรียนรู้เรื่องให้ความรู้หนูมากเลยค่ะ ได้แต่งภาพแล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดคือ Head กิจกรรมพัฒนาทักษะคุณธรรมจริยธรรม คือ Heart และกิจกรรมที่พัฒนาทักษะทางกาย Hand และ Health ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนโพนพิทยาคม เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการความรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน
และสื่อของโครงงานของเรานะครับ ก็คือเซียมซีทายนิสัยในวรรณคดีพระเวสสันดรนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้นะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ มาเขย่าเซียมซีนะครับ เลือกเอาเขย่าอยู่จ้ะ <laughs> ถ้าถ้าได้มานะครับ เราก็จะทำการเลือก เอ่อนิสัยตามตัวละครที่ได้ในหมายเลขนะครับ นี่นะครับได้หมายเลขเจ็ดนะครับ คือ พระนางมัตซี พระนางมัตซีมีนิสัยเป็นแม่แบบของภรรยาผู้มีลักษณะเป็นกัลยาณมิตรของสามีสนับสนุนเป้าหมายชีวิตอันประเสริฐ
โรงเรียนโพนพิทยาคม ส่งเสริมพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน ให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ชุมนุมหุ่นยนต์โรงเรียนโพนพิทยาคม ที่มีผลงานรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ผลการมุ่งมั่นพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนโพนพิทยาคม ได้รับรางวัลพระราชทานประเภทนักเรียน โรงเรียนขนาดเล็กถึง สาม ปีซ้อน ดังนี้ หนึ่ง นายคณินภูผิวเงิน ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง นายณัฐพงษ์โคต่อเนตร ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาม นางสาวมลิวรรณสร้อยสิงห์ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนของเรามุ่งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ การทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามในท้องถิ่นร่วมกับชุมชน การส่งเสริมการออม โรงเรียนมีโรงเรียนธนาคารให้นักเรียนได้ฝากเงิน ถอนเงินได้ ทางโรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพ การปลูกผักสวนครัว ตลอดจนงานประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งสอดคล้องการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา การเรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ การส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ การจัดเวทีให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ซึ่งเป็นการส่งเสริมศักยภาพด้านการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ด้านดนตรี กีฬา และส่งเสริมการออกกำลังกายของผู้เรียนอยู่เสมอ ทางโรงเรียนได้ดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักเรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในการบันทึกข้อมูลการทำดี และจัดเก็บพฤติกรรมของนักเรียน โรงเรียนโพนพิทยาคม เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดจากยาเสพติดทุกชนิด โรงเรียนโพนพิทยาคม จัดให้มีรถบริการรับส่งนักเรียนฟรี สำหรับนักเรียนทุกคน เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง โรงเรียนโพนพิทยาคมได้รับการสนับสนุนจากชุมชน จัดกิจกรรมคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าโพนพิทยาคม งบประมาณที่ได้ทางโรงเรียนได้นำมาจัดสรรสร้างห้องน้ำนักเรียน รวมถึงหลังคากันสาด ลานกิจกรรมของนักเรียน จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโพนพิทยาคม ที่ตั้งใจอบรมสั่งสอน โพนพิทยาคมจึงเป็นสถาบันที่มีคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป